ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เราเล่นเกม Brain Out นะครับ ในด่านที่ 71-100 นะครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่า คุณจะหยิบใบไหนหยิบทุกใบเลยครับไปหยิบอย่างนี้อย่างนี้ลากไปครบสุดยอด โลภจริงๆเลยนี่ มีลูกเจี๊ยบอยู่กี่ตัว1 2 3 4 5 6ซ่อนอยู่ในนี้อีกเนาะ7 8 9 10 11 11ตัวครับ11ตัวถูกต้องสุดยอด ซ่อนลึกไปปะเนี่ย ปลอบใจน้องหมาครับลูบหัวหมาลูบไปเลย ดีใจแล้วครับ ไป ดาวอยู่ที่ไหนนะเขย่าเลยครับเขย่าเขย่าเขย่า มึนแล้วครับมึนจนดาวขึ้นหัวเลยครับผม เอาชนะศึกมวยครั้งนี้เปลี่ยน cursor ครับไปที่ตัวใหญ่ๆต่อยป้าบโอ้โหต่อยทีเดียว โอ้โหลบ9999หาแม่ไก่เลื่อนไปทางขวาเลื่อนจอไปทางขวาแม่ไก่อยู่นี่ ในที่สุดก็พบแม่ไก่แล้ว ผลรวมของตัวเลขสูงสุด3ตัวด้านล่างคือ 7 8 9ครับ7บวก8บวก9เท่ากับ24นั่นแน่ ไปครับกินแครอทอีกครั้งสิ กินยังไงลากนี่ลงมาครับ ก็เดินไปเลยนี่ไป กินได้นะครับ เดารหัสผ่านให้ได้ ก็คือตัวเลข error เนี่ย ส่องกระจกกลับด้านเป็นเลข ตัว R นี่น่าจะเป็นเลข7นะ7 0 7 7 E น่าจะ3นะ โอเคกดไป70773ช่วยกระต่ายให้มันชนะสิเริ่มเฮ้ยมาวิ่งไปแล้วจุดมันไว้จับมันไว้เฮ้ยจับมันไว้ กดกระต่าย กดรัวไปกดรัวเอาชนะยังไป เรียบร้อยกระต่ายขี้โกง คลิกหลอดไฟอันที่4เริ่ม พอไฟเหลืองที่4ให้หยุดนะครับหยุด เริ่มใหม่พอ2ก็กด กด กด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 เอาใหม่ ให้มันเดิมนะ1 2 3เอาใหม่ครับ1 2ต้องการจังหวะดีๆนะครับผม จากภาพคำนวณตัวเลข2หลักมา1คำตอบ เขาให้เอา10นะครับคูณ2ก็คือมี2ด้านนะครับ10บวก10เป็น20 15บวก15เป็น30 20บวก30เป็น50 50บวก8เป็น58ครับผม ดูซิถูกไหม ถูกต้องโอ้โห สร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้า1ชิ้นที่กว้างยาวไม่เท่ากันอันนี้ ลากไปนี่เรียบร้อย สุดยอด3บวก5เท่ากับ3กลับหัว กลับหัวสิ กลายเป็น8ซะแล้วนี่ถูกต้อง โค่นล้มโบลิ่งทั้งหมดนะฮะขยายเลย ขยายลงไป อุ้ยทำไม หน้าจอแปลกๆปึ๊บ นี่ครับ ไปครับป้าบเรียบร้อย สุดยอดสไตร์ กดผีเสื้อบนหัวข้อ เอาหัวข้อลงมาใต้ผีเสื้อแล้วค่อยกดนี่ <laughs> อยากดื่มน้ำผลไม้ที่อยู่ก้นแก้วทำยังไงดีเอาก็ตรงก้นแก้วมากิน โอ้โหอย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> วางรูปภาพในกรอบที่กำหนดวางไป อันนี้วางไม่ได้ครับวางไม่ได้ต้องวางที่อื่นก็ได้นี่ หาสองจุดที่ไม่เหมือนกันอันนี้สีเหลืองกับสีม่วงไม่เหมือนกัน อีกที่หนึ่งอะไรอยู่ไหนอยู่นี่ไงปั๊บ โอ้โห กางเกงเก่าเกินไปแล้วลองนับดูสิว่ามีรูกี่ช่อง ข้างบนนี้1ช่องกระเป๋า2 3 4 5ตรงที่ขาดนี่7 8 9 10ครับมี2ด้านครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เฮ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับ9 9ดูสิถูกไหม ถูกต้อง แตงโม1ลูกตัดไป10ครั้งจะออก มาได้สูงสุดกี่ชิ้น คือถ้าตัดผ่าครึ่งนะครับแล้วก็เอาครึ่งหนึ่งทับกันแล้วก็ผ่าอีกทีครับ ไปได้ทั้งหมด 1,024 ครั้งครับ โอ้โหกับคอมพิวเตอร์ จับหนูให้ได้ครับ เอาไม้เนี่ยไปทำควันแล้วก็ใส่เนี่ยแล้วก็อุดรูไว้ครับ อุดรูไว้ อุดรูไว้ตรงนี้ อุดรูไว้ครับเดี๋ยวหนูก็ออกมา อุดรูตรงนี้ไว้ครับ เอามืออุดรูไว้ ออกมาไหม นี่เอานี่ ลากไม่ได้ อุดรูไว้ นี่ออกมาแล้วครับอุดรูไว้ครับ ผ่านด่านนี้ยังไงนะ นั่นคือเมาส์นี่นะเลือกเมาส์เราบังคับเมาส์อยู่ตรงนี้แล้วกด คลิกเลยครับ ผ่านแล้วครับ กรอกเลขที่ต่ำที่สุด เลื่อนนี้ขึ้นไปครับแล้วก็กรอก999ต่ำสุดแล้วครับ โอ้โหคิดได้ยังไง เล่นเกมนี้ก็ นี่แบบนี้เลยขยายมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูเลยครับ เรียบร้อย เก่งจังเลย แม่กลับบ้านแล้วรีบซ่อนเกมเร็ว เอาบังไว้บังเกมไว้เอานิ้วบังเกมไว้ครับเอานิ้วบังเกมไว้ก็สุดยอด ขึ้นย้ายวงกลม3อันให้สามเหลี่ยมกลับด้านนี่ครับไว้ตรงนี้ นี่ครับแล้วก็เอานิ้ว ไว้ตรงไหน ไว้ตรงนี้ แล้วก็นิ้วไว้ตรงนี้ เรียบร้อยกลับด้านนะครับแหม กดตามลำดับนะครับ1 6 8 2 20 17 60 33 1 6 8 2 20 17 60 33 เรียบร้อย ด่านต่อไปกินเค้กได้ยังไงลากนี่ออกมาครับแล้วก็ลงมาเลย เอ้ยเกือบร่วง <laughs> ด่านที่100ครับตอนโจโจ้อายุ6ขวบ อายุของลูลูเป็น2เท่าของโจโจ้ก็คือ12ขวบ ตอนนี้โจโจ้อายุ10ขวบแล้วลูลูจะอายุเท่าไหร่6บวก4เป็น10ก็แสดงว่า12บวก4เท่ากับ16นะครับผม16ถูกไหมถูกต้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ